มาติดตามข่าวกันต่อนะคะช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ภัยแล้งนะคะซึ่งเริ่มส่งผลกระทบต่อประชาชนหลายพื้นที่ทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะขณะที่หน่วยราชการก็เร่งนำเครื่องนุ่งห่มกันหนาวช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยหนาวในจังหวัดน่านค่ะ เริ่มกันที่สภาพอากาศที่แห้งแล้งก่อนนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดสกลนครค่ะส่งผลให้ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะขณะที่บริเวณเทือกเขาภูพานช่วงนี้มีต้นไม้ผลัดไปและต้นหญ้าแห้งตายทำให้เกิดไฟป่าและควันไฟจำนวนมากปกคลุมถนนสายสกลนครกาฬสินธุ์หลายร้อยกิโลเมตรรบกวนผู้ที่สัญจรผ่านไปมาโดยเฉพาะเส้นทางจากแยกบ้านลาดกระเชออำเภอกุดบากซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ออกประกาศเตือนผู้ที่เดินทางสัญจรให้ระมัดระวังเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ ที่จังหวัดเชียงรายชาวบ้านแจมป๋องหมู่ห้าตำบลหลายเงาอำเภอเวียงแก่นหลายครอบครัวนะคะพากันจับจองพื้นที่ริมถนนสายเชียงของเวียงแก่นซึ่งอยู่ริมแม่น้ำโขงใช้พื้นที่เพาะปลูกพืชระยะสั้นอาทิถั่วฝักยาวผักกาดและข้าวโพดหลังจากแม่น้ำโขงลดปริมาณลงอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเนื้อที่ดินสองริมฝั่งแม่น้ำจนเป็นเนินดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชระยะสั้นที่ใช้น้ำไม่มาก พันเอกกสิดิตหลักกรดรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเป็นผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคเหนือนำผ้าห่มกันหนาวห้าร้อยผืนมอบให้ราษฎรในพื้นที่เก้าหมู่บ้านอำเภอสองแควจังหวัดน่านซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ราษฎรที่ประสบภัยหนาวพร้อมขอให้ราษฎรในพื้นที่ยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงช่วยกันดูแลรักษาสภาพผืนป่าต้นน้ำลำธารให้มีความอุดมสมบูรณ์เพื่อบรรเทาและป้องกันปัญหาภัยแล้งที่อาจเกิดขึ้น